มาแล้วครับผม โอ้ไปทำอะไรมาอีกครับ บ้านผมจะเรียกว่าบั้งไฟพะเนียง นะครับ ดูครับ ผีภูนี้ เอา วันนี้ถุงเขียวได้ออกงานแล้วครับ ได้ออกมาอยู่ข้างนอกแล้วครับใส่อะไรหรือเปล่าใส่ หอยหรือว่าใส่อะไร <laughs> โอ้ไม่ใช่หอยไม่ใช่อะไรหรอกครับผมหางบานๆใช่อยู่ครับวันนี้ พระเอกเลยวันนี้อาจารย์แล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับดีครับ
ไปตามเรื่อยๆนะครับทุกวันนี้ ผีภูเรา ไล่เก็บนะครับไล่เก็บนกภูช่วงนี้
เอาพวกนั้นไปซื้อหรอก เอาประกัน
ฮะ
อ่าง
ตัวไหนอ่ะ
ระยอง
ฮะ
อ่างระยอง
อ๋อเจ้าอ่างระยอง
แม่นครับ
นะครับจัดให้วันนี้นะครับไป2ต่อนะครับวันนี้เป็นไงนกคึกไหมอาจารย์
บ่ปั่นได้อาจารย์
ก็ยังไม่คึกอีกเหมือนเดิม
แม่นครับ
นะครับ
เฮ้ย บ่นั่นปานใด
เอาเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว จะพาดู นกเฉลยนะครับวันนี้ก็มีเรื่องที่จะมาคุยกันสักนิดหน่อยครับ เพราะว่าก็เกิดจากการวิเคราะห์นะครับ ผ่านไหมนกเฉลยตัวนี้จะแหลม
อะไรก็
เสียงเป็นยังไง
บ่เสียงบ่นั่นอาจารย์แต่ต้นโต
อ๋อเสียงไม่ค่อยเท่าไหร่
แม่นต้นโตงามดีแต่ว่าเสียงบ่อันนั้นปานใด
ครับครับครับ ครับผม ครับก็เดี๋ยวมาดู นะครับ ตัวตนนะครับผมวันนี้ นะครับหาอะไรจะแหลม
จับขา
เหรอ
ขา
โอ้โหขา ทั้งใหญ่นะครับทั้งใหญ่ทั้ง ใหญ่โอ้โหไม่ต้องจับเลยอย่างนี้ นะครับ
น้อยตึกดอยยินเสียงกู้ไปกันอยู่
ครับ ไม่ต้องดูเลยครับอย่างนี้ไม่ต้องจับอะไรทั้งสิ้นนะครับเห็นแข้งแล้วก็เห็นนิ้ว อุ้มบวมๆนี่จบเลยนะครับ
แม่น
นี่ แต่ว่าเสียงมันไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ใช่ไหมอาจารย์
แม่น แม่นเนื้อเสียงมาเฝ้า
ครับผม วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่อง ลายนะครับ อาจารย์แหลมสังเกตไหมนกต่อเราส่วนมากนี่อาจารย์แหลมแบบ เจอตัวแบบขนที่มันแบบสนับปีก น้อยๆอย่างเงี้ย
บ่มีดอก
ฮะ
นี่
ไม่ค่อยเจอเนาะ
แม่น นี่มีแต่ของ แต่บ่กิน
ส่วนมากครับนกที่เป็นต่อส่วนมากสนับปีกมันจะหนา
แม่นครับ
ครับจะหนาจะแบบแน่นเลยครับแน่นเลย นะครับส่วนตัวที่แบบ สนับปีก มีน้อยๆบางๆเนี่ยผมว่าไม่ค่อยผ่านเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
บ่
ครับ
นี่แต่บักกันแต่บักจืดนี่แล้วได้สลับปีกหน่อยก็มูเลยบรรดานกตัวนี่
ครับ ครับ
ตรงนั้นก็เขาทีมัดได้สลับปีก
ครับ
บักอันนั้นก็ที
ครับ
นี่บักจืดนี่แหละลายสลับปีก
ครับคือผมสังเกตนะส่วนมากไปเจอนกต่อมีแต่ตัวสวยๆเนาะ
แม่นแม่น
ไม่ได้บอกว่านกต่อนี่โอ้ตัวนี้ขี้เหร่เนาะไม่ได้พูดสักครั้งเนาะ เคยเจอไหม
บ่มีดอก ผู้ใดสิเลี้ยงอันไล่สลับปีกหน่อยๆก็เลี้ยงรถ
<laughs> ครับ
บ่เยอะดอก
ครับส่วนมากไม่ค่อยเจอนะครับส่วนมากมีแต่ดูแบบว่าโอ้โหสนับปีกแบบหนาเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
ว่า ครับ
หนาแบบแน่นอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้เป็นนกกี่กุกอาจารย์สองกุกเนาะ ครับดูครับขนมันพังครับมันอาจจะเกิดจากการตัวเมียเนาะอาจารย์แหลมเนาะตัวเมียไซขนให้ครับพี่น้องครับนี่ครับดู นี่อีกประการหนึ่งสำหรับการดูนกเฉลยใหม่ๆนะครับตรงนี้นะอันนี้คือพูดถึงเรื่อง นกที่เป็นนกต่อที่ สนับปีกนั้นส่วนมากจะเจอแต่หนาๆนะอาจารย์แหลมเนาะไม่ค่อยเจอแบบ
แม่นครับ
นับได้เอาง่ายๆส่วนมากมีแล้วมันก็ไม่ผ่านนะครับเนาะ
แม่น
มันไม่ผ่าน นะครับทีนี้ เรื่องของเสียงนี่ มันก็ไม่เกี่ยวกันว่า สนับปีก หนา สั้นหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับคือเสียงกับสนับปีกเนี่ยมันจะไม่ค่อยโยงกันเท่าไหร่นอกจากแหลมเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับแม่น
มันไม่สามารถดูได้ครับพี่น้องครับสำหรับบางตัวนี่สวยนะ แต่เสียงไม่ผ่านก็มี
แต่บักนี่
ครับ
ก็ไล่สลับปีกมันก็ดีอยู่แต่ว่ามันเสียงมันอยากแฟว
ครับ ครับอันนี้คือมันจะดูไม่ได้ครับตรงเนี้ยบอกตรงเลยว่าดูไม่ได้บางตัวสนับปีกไม่ค่อยดีแต่ว่าเสียงดี
แม่นแม่น แม่นครับ
แต่จะเป็นต่อไม่เป็นต่ออีกเรื่องนึงทีเนี้ยนะครับซึ่งมันดูไม่ได้ครับตรงนี้ไม่มีจุดดูว่าสนับปีก หนานี่จะเป็นแบบว่านกเสียงดีหรือเสียงไม่ดีอันนี้บอกไม่ได้ แต่ที่สำคัญนะครับส่วนมากสนับปีกหนาที่อะไรเนี่ย ส่วนมาก
เป็นต่อเป็นต่อเป็นต่อ
จะเป็นต่อครับพี่น้องครับ คือมันจะเกี่ยวโยงกันไปหมดเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แม่นแต่ของผมคัดไว้ก็มีแต่ซุ่มราชลปีกันหนาเด้
ครับ ครับ
อันซุ่มห่างบ่ตอบไปแต่ผมบ่เอาไว้เด้อน
ครับ
กเป็นสัตว์แม่
คือ มันจะเกี่ยวเนื่องกันไปหมดเลยครับนกมันต้องสวยด้วยนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ แม่นครับแม่น
นกสวยด้วยอย่างเงี้ยนะครับลายดีคือมันจะเกี่ยวโยงกันไปหมดเลย
แม่นครับ
ตัวที่มันจะแบบว่าดีๆเนี่ยนะครับมันจะไม่ทิ้งอันไหนอันหนึ่งมากจนเกินไปนะครับมันจะสมส่วนสมดุลกัน นะครับสำหรับนกที่จะเป็นต่อและของดี
แม่นครับ
นะครับเนี่ยคือตรงเนี้ยดูได้ แต่ถ้าจะให้ดูแบบว่าลายสวยแล้วเสียงต้องพ่อไปด้วยนี่ดูไม่ได้ครับ
มันอยู่กับกันเขามันอยู่กับเสียงเขา
ดูไม่ได้ ครับอยู่กับเสียงนกนะครับฉะนั้นแล้วเสียงกับลายนี่มันคนละอย่างกันนะครับไม่สามารถที่จะ วิเคราะห์แล้วก็ดูได้เลยนะครับ แต่ถ้าส่วนมากที่ผมเห็นคือนกต่อส่วนมากที่ดูได้คือจะลายสวย
แม่นแม่นครับ
นะครับจะลายสวยแน่นอนไม่ค่อยเจอเลยครับนกที่แบบว่า ลาย ผุๆพังๆเล็กๆน้อยๆไม่มีอะครับไม่มีหรอกผมว่า
มันบ่มีหรอก
หายาก
มีก็บ่มีมันก็บ่เป็นต่อ
ครับ
ซุ่มไล่หน่อยๆน่ะไล่สลับปีกหน่อยๆน่ะต้นๆเตี้ยๆมันบ่เป็นสัตว์ดอก
ครับ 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 อันนี้คือจากที่เราเลี้ยงมาเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
แม่
ผมไปดูนกต่อผมก็ไม่เคยเห็นแบบว่าโอ้นกต่อตัวนี้ สนับปีกน้อยจังดีจังเลยไม่เคยพูดเนาะไม่เคยพูดอย่างนั้นมีแต่แบบว่าอู้ หนานะครับหนา แน่นอะไรประมาณเนี้ย
ผู้ใด
นะครับ
ผู้ใดสิเอาไล่สลับปีกหน่อยก็เอาเลี้ยงตัว
<laughs> อาจารย์แหลมไม่เอาเลยเหรอ
บ่
เนี่ย
ของผมนี่เน้นไล่สลับปีกที่
<laughs> เน้นยังไง ครับ
ในเอิกนู่นนี่โอ้ย
ครับ
ชอบ
อืม
มันซุ่มไล่สลับปีกหน่อยตอดๆแต๊ดๆเลยว่าเศร้านี้
ครับ
บ่เยอะดอก
<laughs>
นี่เรียกเสียเขาสุกเสียปลาไตซุ่ม
ครับผมนั่นแหละคือ ถามว่ามันก็อาจจะมีอ่ะแต่ว่าผมว่าน้อยเนาะอาจารย์แหลมเนาะ ที่จะเป็นแบบนกแบบเก่งๆแล้วก็นกที่แบบว่า
แม่น
เป็นต่อก็น้อยแต่มันอาจจะมีแต่ว่าผมว่าน้อยนะครับส่วนมากนกต่อส่วนมากลายมันจะแน่น ครับลายจะแน่นยิ่งตัวไหนยิ่งเราได้มาใหม่เนี่ยนะครับพี่น้องครับ ถ้าแบบมันนูนขึ้นอย่างเงี้ยนะครับโอ้ยอย่างเงี้ยสุดยอดเลยขนถือว่าขนแน่นขนหนานะครับแต่ถ้าแบบ
แม่นครับ แม่น
เรียบๆแบนๆเป็นไงอาจารย์แหลม
บ่ดอก
ครับไม่เอาครับ ก็คือมันหลวมหมดนะครับทั้งจับดูตัวเป็นไงหลวมไม่เอาลองจับหน่อยสิอาจารย์ จับดูเนื้อเป็นไงเหมือนไก่ชนที่เขา เรียกอะไรอ่ะ ซ้อมมาแน่นไหมอย่างเงี้ย
แน่นอยู่
ฮะ
แน่น
ครับ
นกบ่อนี่
แต่ถ้าตัวไหน เราจับดูแล้วแบบเนื้อนิ่มๆหลวมๆนี่ ผมว่ามันไม่ค่อยผ่านนะครับนะแต่ถ้าแบบ
บ่ บ้านดอก
เนื้อแน่นๆนี่จับเนี่ยกำอย่างเงี้ยครับพี่น้องครับ กำดูนี่รู้สึกว่ากล้ามเนื้อมันเขาเรียกว่าอะไรมันตึงมือเราอะนะครับมันจะโอเคเลยครับนก
นะครับ
ถือว่าใช้ได้
นี่ก็ดักเรียกได้บ่นี่
นะครับ
บ่
ครับ
ดัก
อันนี้ก็ ตูดเหลืองใช่ไหมอาจารย์ไม่ใช่ขี้มันเนาะ
แม่น บ่
<laughs> ครับ
นกบ่อนี่มันสิเป็นจังซี่มัน
ครับ
มันสังเกตมันได้
บ่อไอ้ตรงไหนนี่
บ่ บอกอดอาจารย์นี่
อ๋อ
บ่บอกนี่หลังบ้าน นี่ล่ะบ่บอกอด
อ๋อบ่อเจ้าออดผมแต่ว่าบ่อนี้มันจะดิ้นนิดนึงครับพี่น้องครับ
ครับ แม่นดิน
จะเปรียวครับเจ้าออดผมนี่เปรียวจนถึงทุกวันนี้ครับแต่ว่าขัน
แต่ว่าถ้าเป็นตัวแล้วก็ ว่ามันพันมาสิตัวอยู่เลย
ครับ
ตามนี้
นี่คือการพูดคุยแบบประสบการณ์นะครับมาใส่กันเลยนะครับพี่น้องครับเพราะว่า ตามที่วิเคราะห์มันก็เห็นเรื่อยครับแต่ว่า เมื่อวานนี้เห็นนกทีมงานนะครับ ไปแบ่งมาเห็นว่าไข่ครับเมื่อวาน
ผู้ใด ผู้ใด
ทีมงานช่างต่อยครับ <laughs> ช่างต่อยนกไข่ครับ <laughs> ขอพาดพิงหน่อยนะครับช่างต่อยนะครับ
เอา พอเอาพอ
เอาเป็นลูกพอเนาะครับ มันจริงๆแล้วถ้าเกิดเราถึงจุดหนึ่งแล้วมันดูไม่ยากครับนกอาจารย์แหลมลองจับปีกหน่อยอาจารย์อันนี้คือผมไม่ได้ดูอย่างอื่นเลยนะครับคือไม่ได้ดูว่า ดูแค่นี้ครับพี่น้องครับ นี่ แข้งนี่มันจะใหญ่นะครับ แข้งจะใหญ่ครับ ส่วนมากเลยนะครับและนิ้วเนี่ยครับดูง่ายๆเลยครับผม
แม่น นิ้วยาว
นิ้วมันจะอูมครับพี่น้องครับดูครับนิ้วมันไม่เหมือนลูกตะขาบเล็กๆนะอาจารย์แหลม
แม่น
มันจะอูมครับเหมือน ถ้าท่านไม่เข้าใจก็ไปดู นิ้วคนที่โดน ผึ้งต่อย นะครับนิ้วโดนผึ้งต่อยมันจะ บวมเป่งกันเลยครับนั่นแหละ มันดูไม่ยากครับทุกวันนี้นะครับเพราะว่าสอตานี่มันไม่ชัวร์ครับตอนนี้นกหลิวมันก็รอดอันนี้ผมยังไม่ได้จับนะไม่ได้จับตรงตะเกียบนะครับเอาเนี่ยลองจับดูซิอาจารย์แหลมนะครับคือเราไม่มั่นใจจุดนี้นะครับเราก็สามารถอาจารย์แหลมจับเลย
แม่น ว่า
ครับ ไข่แล้วใช่ไหม
อ๋อ ที
<laughs> ทีไหมอาจารย์เห็นไหมครับเนี่ยมันคือมันต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างครับพี่น้องครับไม่ใช่ว่า จะดูอย่างเดียวเพราะว่าเซียนรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะดู ตรงนิ้วตรงนี้อันนี้ใช่ครับแล้วก็ดูตะเกียบเป็นหลัก นะครับดูตะเกียบแต่ว่าตอนนี้ตะเกียบผมไม่เห็นสำคัญเลยตอนนี้ไม่สำคัญเลยครับ
นิ้วนะ ผม
เนาะ
ก็เบิ่งนิ้วมันเด้อล่ะ
ครับผมจะดูนิ้วอย่างเดียวครับตอนนี้
ตะปูติเปะนี่
นะครับใช่ครับ ผมจะดูนิ้วอย่างเดียวเลยถ้านิ้วอวบอุ้มเนี่ย
แม่น
แข้งนี่ใช่ครับนี่นกสองกุกมันจะแข้งยาวๆใหญ่ๆอาจารย์แหลมนกสองกุกส่วนมากจะแข้งยาวแข้งใหญ่แต่ถ้าเป็นนกหนึ่งกุกนี่มันจะเป็นแข้งสั้นๆ
แม่นแม่นครับ
ครับแข้งสั้นๆ นะครับเนี่ยผมสังเกตหลายครั้งแล้วผมก็เคยพูดในไลฟ์สดผมอยู่ว่านกสองกุกส่วนมากแข้งมันจะยาว นะครับจะยาวจะใหญ่
เดี๋ยวผม
นะครับ
เบิ่งแต่ปากมันก่อนเดี๋ยว
อันนี้ก็คือหนึ่งได้ปากตรงนี้แล้วแล้วก็มาดูแข้งอีกครับนกหนึ่งกุกมันจะแข้งจะเล็กสั้น นะครับแต่ส่วนว่าจะอายุเยอะหรือไม่อายุเยอะนั้นต้องดูที่เกล็ดแข้งด้วย
แม่น
อันนี้บอกได้อันนี้บอกได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าจะไปดูเล็บบอกไม่ได้นะครับนกเนี่ยครับดูแค่นี้จบเลยครับ
แม่น
ไม่ต้องไปดูเลยว่า นกตัวผู้หรือตัวเมียไปดูจุดอื่นนะครับดูตรงเนี้ย
อันซุ่มเหี่ยวโอ้ย
ครับผมดูให้อาจารย์แหลมไม่ค่อยพลาดนะใช่ไหมอาจารย์แหลม
แม่น
ของอาจารย์ยันก็ดูให้ก็ไปอะไรนะไปทำเป็นกับข้าวก็เห็นใช่ไหมครับนั่นแหละครับอันนี้คือ ดูตรงนี้เนาะคือไม่อยากให้พวกเราพลาดครับพี่น้องครับถึงเราไม่ได้จับเราเห็นมันอยู่ในกรงเราก็สามารถดูได้ นะครับตรงนี้เรื่องของการดูผมจะเน้นตรงนี้เป็นอันดับหนึ่งเลย นะครับถ้าเห็นตรงนี้อวบอูมใหญ่เหมือนผึ้งต่อย อะไรต่อยเรานี่มือบวมๆนี่จบเลยครับไม่ต้องจับดูอย่างอื่นเลย นะครับจบข่าวนะครับอันนี้นะครับเนาะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ถือว่าสาระวันนี้ก็ มาพูดถึงเรื่องของนิ้วด้วยการดูเพราะว่ามันยังเป็นปัญหาอยู่เป็นประเด็นกันอยู่ครับบางคนก็ยัง
แม่น
ดูยังไม่เป็นนะครับหรือท่านจะมีสูตรของท่านก็แล้วแต่แต่สูตรผมจะดูที่นิ้ว นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับตะเกียบผมเอาไว้เป็นรองแล้วแต่ก่อนเซียนรุ่นเก่าเขาก็เอาไว้เป็นอันดับหนึ่งนะครับดูตะเกียบตูดนะ
บ่เบิ่งแล้วเบิ่งแต่นิ้วพอเลยผม
ใช่ครับเนี่ยพอไปดูนิ้วปุ๊บให้อาจารย์แหลมล้วงดูตูดเป็นไงเมื่อกี้
ครับคิดครับ
ที่นะครับที่ยิบเลยเห็นไหมครับ
ที่ แข็งแข็ง
เราถ้าเกิดเราจะดูก็ได้ก็คือเสริมมาอีกเนาะ
แม่น
จากอันนี้70ก็บวกเข้าไปอีกเป็น80 90บวกเข้าไปอีกเรื่อยๆครับพี่น้องครับนั่นแหละนะแต่ถ้าแบบดูอย่างเงี้ยมันก็ผมว่ามันโอเคแล้วอะนะครับไม่ต้องอะไรมากมายนะครับฉะนั้นแล้ววันนี้สาระวันนี้คือ
แม่น
ส่วนมากนกต่อที่เราเอาไปทำนกต่อนี่ สนับปีกจะต้อง
หนา
หนาซะส่วนใหญ่เลยครับหนาแล้วก็ทีนะครับ
ที่
นั่นแหละไม่ค่อยเห็นหรอกนกที่เป็นแบบว่า สนับปีกน้อยๆเนาะ
หน่อยๆบ่มีดอก
ไม่ค่อยเห็นครับนะ
บ่มีดอก
อันที่สองก็คือ เรื่องเสียงครับเสียงนี่สนับปีกทีงามสวยขนาดไหนก็ไม่บ่งบอกว่านกตัวนั้นเสียงดีตามสนับปีกนะครับบอกไม่ได้เลยนะครับ บางตัวสนับปีกสวยงามมากครับแต่ขันขึ้น
เสีย
เสียงแบบ
งบ่ได้อีกคน
เสียงมันไม่ได้ครับ
แม่น
เสียงมันแบบ ไม่ส่งอะครับเสียงแบบ บ้านเราก็เรียกหมู่ๆเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
มันต้องคัด
มันบอกไม่ได้ครับ
มันคัดหลายอย่าง
ครับ
นก
ครับไม่ได้นะครับตรงนี้ระหว่างสนับปีกสวยไม่ใช่ว่าเสียงก็จะสวยงามไปด้วยไม่ใช่ครับ
ห้างตัวห้างตัว
เสียงคนละอย่าง
เสียงดี
ครับ
เสียงดีใต้สลับปีกบ่ได้คือเขา นก
ครับแต่ทีเนี้ยเมื่อกลับกันเนาะเสียงดีแต่ว่าสนับปีกไม่ได้ส่วนมากมันก็ไม่เป็นต่อนะอาจารย์แหลมเนาะ
บ่อยมัน
ครับ
บ่เป็นนก
ครับนี่แหละที่เราแบบว่าอุ้ยเสียดายเก็บไว้ก่อนได้ไหมนะเสียงมันดีใช่ไหมอาจารย์แหลมเนาะแต่มันไม่ขึ้นสักทีอะครับพี่น้องครับ
บ่มันบ่ขึ้นบ่แห้งน้ำเขาดอกซุ่มมันนี่ผมปล่อยทิ่มบ่หน่อยแล้วนก
ใช่ครับ ครับ
ซุ่มมัน
แต่อยู่ป่านี่เสียงนี่ต้องยกให้นะครับ The best เลยเป็นที่หนึ่งเลยระดับเพชร
เป็นพระเอกพุ่นแล้ว เป็นพระเอกพุ่นแล้ว
เนาะอาจารย์แหลมเนาะเป็นระดับเพชรแต่พอมาอยู่บ้าน ไม่ขึ้นสักทีดิ้นหน้าดิ้นหลังชนกรงอะไรเงี้ย
ไปทั่วทีมทั่วแดนมันส่วนมากมันสิดินหุ่งไหล
<laughs> เราก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่ายังไงนะ
ดิน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปแล้ว
ปลอบใจตัวเองว่าอุ้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นเดี๋ยวมันก็ขึ้น
โอ้มีขึ้น สมมุติผมบ่นั่นเลยบ่
ครับ
ถ้าว่าสลับปีกบ่หลายผมบ่เล่นเลยนก
ครับ
บ่เลี้ยงบ่คัดเขา
ครับผมวันนี้ก็ถือว่ามาพูดคุยเรื่องการดูนกหลายๆอย่างนะครับสามประเด็น นิ้วดู ตัวผู้ตัวเมีย สนับปีกนะครับส่วนมากนกต่อจะสวยนะครับไม่ค่อยมีตัวไหนที่สั้นๆหรือว่า มีน้อยนับได้ครับ
บ่มีดอก
แล้วก็ ตัวสวยยังไงก็ช่างครับมันไม่สามารถบ่งบอกเสียงได้นะครับตัวสวยเสียงไม่ดีก็เยอะแยะ
ถ้าผู้ใด
ครับ
ต่อไล่สลับปีกหลายๆบ่มักก็มาพี่ เดี๋ยวสิไปเอาเดี๋ยวสิไปเลี้ยงดอก
ครับเอามาแลกกับตัวสั้นๆ
แม่นเอามาเลี้ยง
เอามาแลกกับตัวน้อยๆเนาะ
แม่นครับ เอาเถอะ
ครับผมเอาละครับพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องใครสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์แหลมไปก่อนครับอาจารย์แหลมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตัวนี้น้อยหรือมากเนี่ย
นี่ครับ
ปานกลาง
บ่ถือว่าหลายปานกลาง
ครับปานกลางครับนกลักษณะนี้ปานกลางไม่เยอะนะครับ
แต่ว่าก็บ่น่าเกลียด
ครับโอเค